สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาจะมาเล่น Free Fire กันนะคะเราแม่งแบบโหมด สี่ วี สี่ นะคะ
ไปตรงนั้น
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
I'm special enough to be the chosen one.
ขอไปเริ่มเกมกันนะคะ เดี๋ยวเรากดใหม่ ไปทุกคนเราไปเล่นเกมกัน
Double kill.
เย้ชนะแล้วทุกคนเรายังไม่สังหารใครเลย
Hooray! That was
ทุกคนเอาปืนไหนดี
just like me.
สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกันจงมาเห็นกับตาจงพาใจมันเจ็บสิบ่มีหมองยิ้มหัวใจที่ให้เจ้าเว้าก็เว้าบ่ได้เป็นโตถึงจังเนี่ยใจห่างเธอได้แค่มาถ้าสินะสิเอาอองอองบ่ได้หยดน้ำตาถ้าแล้วเขาหัวซา
First blood. Double kill.
เยี่ยมเลย
มี
Hooray!
มกรากุมภามีนา
That was just like me.
มีนาเมษาไม่ชอบคนโกหกมกรากุมภามีนามีนาเมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ไปตรงนั้น
พอที่ธันวาอเมริกากลับมามกรา
Hooray! That was fast! Just like me.
ทุกคนเอาปืนนี้ดีไหมปืนนี้ดีไหมอุ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
First blood. Triple kill.
ว้ายตบน้ำหน้า อ้าวทุกคน เราจะเรียกอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ขอแก้มือ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เมื่อรัก นี้ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคนทางใจได้ยากในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะพาลับไปกองไฟดวงนี้จะเริ่มหายไปฉันจะมีเธออยู่ให้เธอรู้ในใจตลอดก็เสียงที่ลงหยิบมาพาไปกลับกลายเป็นเสียงความเงียบไปฉันไม่คงต้องเจ็บ
Double kill.
ความรักที่เรายังมีต่อกันในวันหนึ่งก็ต้องจาก
Hooray!
ตรง
That was fast.
นี้ ก็
Just like me.
ดวงตะวันจะพาลับไปกองไฟดวงนี้จะเริ่มหายไปฉันจะมีเธออยู่ให้เธอรู้ในใจตลอดออกเสียงที่ร้องเงียบไปกลับกลายเป็นเสียงเงียบไปฉันคงต้องเจ็บความรักที่เรายังมีต่อกัน
Double kill.
จงไม่
Hooray! That was fast. Just like me.
ไปทุกคนเราจะไปหาคนจงไม่เห็นกับตาจงพาใจไม่เจ็บสีมามีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้าเว้าก็ว่าบ่ได้ดูน้ำดูจังจังทนให้กลัวใจหากเกิดได้สิให้บางมาสินาสิข้าบองโอวอนหยดน้ำตาเขาเขาหัวซาได้ก็คือบ่ได้
First blood. Double kill.
Hooray! That was fast. Just like me.
ของอยู่นี่
ทุกคน สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน โอกาสโอกาสให้ฉันนั่ง เข้าใจ หัวใจแค่ว่าไม่อยากเป็นลูกเคยอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนเราเจอบางอย่าง
First blood. Ace!
เราจะปิดท้ายด้วย สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน โอกาสหูหากะช่างนัง มือกลางหัวใจ อายไม่อยากเป็นลูก
I don't plan on dying anytime soon.
เค ยเมื่อเธอกลับมาสิ้นใจนี่ทุกคนชื่อเราอยู่นี่ เห็นปะ ก็จะมาแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย